ก็สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับ ตอนนี้อยู่กับ Infinix HOT12 ครับ ในคลิปนี้ผมจะมาลองเล่นเกม ลอง test เกมให้เพื่อนๆดูกันนะครับ ครั้งนี้ก็จะเป็นคิวตัวเกม Free Fire แล้ว ผมเชื่อว่าเพื่อนๆหลายๆคนเนี่ยรออยู่นะครับ มาเรามาลุยกันเลยครับ ก่อนจะลุยก็ผมใช้สัญญาณอินเทอร์เน็ตจากซิมนะครับ เป็นโปร 100 เมกไม่ลด speed และก็ตัว refresh rate ของเขาเนี่ย ตัวนี้เนี่ยจอได้จอ 90 Hz เลยนะ ไม่ธรรมดานะครับ สมาร์ทโฟนที่ขายใน rate ราคาไม่เกิน 5,000 บาท ได้ตัว refresh rate หน้าจอเนี่ยสูงอยู่ที่ 90 Hz เลยเนาะผมก็จะเลือกไว้ 90 เลยนะครับ แต่ว่าตัวนี้เนี่ยจะดีอย่างหนึ่งก็คือเขามี refresh rate อัตโนมัตินะครับ เวลาเราใช้งานอ่านแท็กอ่านข้อความเนี้ยตัว refresh rate ของเขาก็จะ drop ลงนะครับ มันจะทำให้เราแบบประหยัดแบตมากขึ้นเนาะ ถ้าเพื่อนๆใช้งานจริงๆ ผมก็แนะนำให้ปรับตรงนี้นะครับ แต่ว่าตรงนี้เนี่ยผมจะ test แบบเต็มที่เลยเลือกเป็นแบบ 90 Hz เลยนะครับ ให้เพื่อนๆดูเนาะว่าความลื่นไหลเนี่ยจะเป็นยังไงนะครับ มาเรามาลุยกันเลยครับ Free Fire สำหรับ Infinix HOT12 นะครับก็เป็นหนึ่งในสมาร์ทโฟนที่ราคาไม่เกิน 5,000 บาทที่คนให้ความสนใจเยอะมากๆครับหนึ่งแหละสเปคให้มาแบบจัดเต็มจริงๆครับ อันนี้ยอมรับเลยเนาะราคา 5,000 บาทได้อะไรมาบ้างล่ะ ก็หน้าจอใหญ่ครับ 6.82 นิ้ว refresh rate สูง 90 Hz CPU เป็นตัวแรงครับ MediaTek Helio G85 RAM เนี่ย6 GB นะ แต่ว่าสามารถบวกเพิ่มได้อีก5 GB นะครับ มีแรมให้ใช้งานสูงสุดที่ 11 GB เลยเนาะ แค่ CPU เนี่ยก็กินขาดแล้วครับ CPU แรงมาก ลำโพงคู่ครับ แบต 5,000 Type C ชาร์จเร็ว 18 วัตต์ครับ สเปคอื่นๆ การเชื่อมต่อ Wi-Fi ก็รองรับ 2.4 แล้วก็ 5 GHz ครับ ไม่ธรรมดาครับ ไม่ธรรมดาจริง โอเค เรามาดูตั้งค่ากราฟิกหน่อยแล้วกัน กราฟิกของเขานะครับ ตัวนี้เนี่ย กราฟิกเนี่ยจะมีระดับสูงให้ปรับเนาะ ความคมชัดมีขั้นสูงนะครับ Shadow เปิดได้ ผมเลือกสีสันสดใส frame rate ก็เลือกขั้นสูงได้นะครับ แล้วก็ ตัวจอแหว่งครับผม จอแหว่งของเขาเนี่ยผมเปิดแล้วนะ แต่ว่าอันนี้เนี่ยเขาจะไม่เข้าจอแหว่งให้นะครับ อันนี้เป็นอาการของเขาเลย ผมพยายามหาทุกวิถีทางแล้วนะครับ ได้ลอง test ลองเล่นในหลาย ๆ รุ่นแล้วก็หาไม่เจอจริง ๆ ครับ ให้เขาเข้าเต็มหน้าจอไม่เจอจริงๆ จะเจอแต่ว่าตรงนี้เนี่ยเป็นจอทึบเนาะ อันนี้สุดความสามารถจริง ๆ ครับ เพื่อนๆ หลาย ๆ คนก็คอมเมนต์มาแนะนำเนาะ ก็ลองทำแล้วก็ไม่ได้นะครับ อันนี้ผมต้องขออภัยด้วยจริง ๆ แต่ถ้าเพื่อนๆ คนไหนที่ลองทำแล้วได้ใช้งานอยู่แล้ว แล้วมันเอ้ยมันใช้ได้จริงเนี่ยบอกผมด้วยนะ จะขอบคุณมากๆเลยนะครับ เนี่ยครับผมโอเคมาเรามาลุยกันเลยครับ กราฟิกดูแล้วเนาะเล่นเป็นแบบทีมแล้วกัน ตอนนี้ผมปิดเสียงหน้าตัวเสียงเกมอยู่นะครับ เพราะว่ามันมีลิขสิทธิ์นะครับผมก็ปิดไว้ก่อนแล้วกัน เป็นหนึ่งในสมาร์ทโฟนที่ขายราคาไม่เกิน 5,000 บาทที่ให้สเปคมาดีมากๆครับ แล้ว มันได้ใช้งานเนาะหนึ่งแหละจอใหญ่คนที่จะเอามาเล่นเกมนะครับ ผมว่าอันนี้เนี่ยน่าจะชอบเลยเพราะว่าแบบเราได้แบบเล่นเกมได้เต็มที่เต็มอรรถรสใช่ไหมครับสองคนที่จะเอามาไว้แบบ ดูคอนเทนต์อะไรอย่างเงี้ยก็โอเคครับ จอใหญ่มันดูได้สะใจดี แล้วที่สำคัญได้ลำโพงคู่ด้วยนะครับ สมาร์ทโฟนที่ขายใน rate ราคาไม่เกิน 5,000 บาทได้ลำโพงคู่ แล้วก็ตัว CPU เนี่ยเป็นตัวแรงนะ MediaTek Helio G85 ครับ ก็เป็นตัวที่ขายใน rate ราคาแบบ 7,000 8,000 เลยนะครับ ถึงแม้ว่าจะเป็นตัวที่เปิดตัวมาได้สักพักหนึ่งแต่ว่าก็ยังเป็นตัวแรงอยู่ครับ โอเคไม่มีใครเล่นกับผมเลยเหรอเนี่ยโหมดทีมเนี่ยรออยู่นะเนี่ยรออยู่นะตัวจอนะครับตัวนี้เนี่ยตัวจอใหญ่ 6.82 นิ้วความละเอียดของเขาเป็น HD Plus นะครับแต่จากที่ผมได้สัมผัสได้ลองเล่นแล้วก็ผมว่าเฮ้ยไม่ธรรมดาครับมีความคมใช้ได้เลยจอเนี่ยมีความละเอียดเลยนะครับแล้วสีสันการแสดงผลเนี่ยดูแบบดูโอเคดีครับดูเนียนตาดูสบายตาดีนะครับ ในเรื่องตัวจอของเขาเนาะ refresh rate สูงครับ 90 Hz ครับผม โอ้ยแค่นี้ก็รู้แล้วครับว่าลื่นเนาะสำหรับเพื่อนๆที่จะแบบว่าซื้อมาเล่น Free Fire นะมีงบไม่เกิน 5,000 แนะนำเลยครับแนะนำเลย เนี่ยครับ ภาพสวยตัวละครชัดกราฟิกสวยครับแล้วความลื่นไหลเนี่ยโอ้โหนี่ครับได้เลยครับได้เลยได้เลย เนี่ยครับประมาณนี้เลยนี่คือช่วง หน้ารอขึ้นเครื่องบินนะครับ แต่เสียดายเนาะผมหาวิธีไม่เจอจริงๆนะครับให้เขาเต็มหน้าจอแต่ถ้าเป็นพวก เกม Free Fire เกมแต่พวกเกม PUBG Mobile เกม ROV เนี่ยเต็มหน้าจอนะครับเต็มหน้าจอ ขออนุญาตปิดแล้วกันครับเดี๋ยวจะมีเสียงไม่สุภาพออกมา <laughs> เนี่ยครับเครื่องบินสวยเนาะเครื่องบินลายเครื่องบินสวยนะครับ เนี่ยครับประมาณนี้เลย เขาจะให้ผมโดดแต่ผม <laughs> ผมไม่โดดผมจะตามเขา เนี่ยครับตัวละครชัดไหมชัดนะตัวละครนี้ถือว่าโอเคเลย โอเคกระโดดลงแล้วครับผมเราเร่งความเร็วฝืด ไปไปไป อย่าได้เจอใครเลยอย่าได้เจอผู้คนเลย ใครตายแล้ว มีคนตายแล้วเหรอ ขอกระสุนหน่อยขออะไรหน่อยนะ จะขออะไรลงยังไม่ถึงพื้นเลย เฮ้ยโอเคครับโอเคอยู่ ถือว่าใช้ได้ครับใช้ได้เนาะ ถ้าเทียบกับ เรทราคานะผมว่าเขาทำออกมาได้เอ้ยลั่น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 เพื่อนด่าตายเลย เนี่ยครับตัวภาพกราฟิกสวยนะรายละเอียดเนี่ยมาครบดีแต่ว่าอยู่ในที่มืดเนี่ยตัวความสว่างผมว่ามัน drop ไปนิดนึงนะเนี่ยมันผมเพื่อนๆเห็นไหมผมมองแทบไม่ค่อยเห็นรายละเอียดเลยนะครับมัน drop ไปนิดนึง ถ้าอยู่ในตัวอาคารนะครับ แต่ถ้าออกมาข้างนอกแล้ว ตามเขาไปดีกว่าเรา เนี่ยครับประมาณนี้เลยครับ ผมว่าน่าจะถูกอกถูกใจเพื่อนๆที่เล่นเกม Free Fire เนาะแล้วมีงบ ประมาณแบบ 5,000 บาทอะไรอย่างเงี้ยครับอยากได้แบบ เล่นเกม Free Fire ได้แบบดีๆหน่อยอย่างเงี้ยผมว่าตัวนี้น่าจะถูกอกถูกใจครับ ลำโพงคู่ครับแต่ว่าลำโพงผมว่าเบาไปนิดนะ ลำโพงเนี่ยการเล่นเกมเนี่ยเบาไปนิดนึงนะครับเพื่อนๆก็คงต้องใส่หูฟัง เล่นแล้วกันเพราะว่าแจ็ค 3.5 เขาก็ มีมาให้ครับอุ้ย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  ย่าได้เกาะแล้วโอเค ลั่นอย่างเดียวเลยเว้ยเราเนี่ย ดูไม่โปเลย มาสี่มาสี่วัดกันสี่ ตายไปซะบอท อุ้ยอุ้ยอุ้ยโอ้โห โดนยิงตูดครับโดนยิงตูด ซอยข่อยแน่ซอยข่อยแน่อยู่เสวาโอ้โหยิงเขาตายไปหนึ่ง เฮ้ยมีเพื่อนมาแล้วครับมีเพื่อนมาแล้ว วิ่งมาวิ่งมาช่วยหน่อยช่วยหน่อยเพื่อน มาทางนี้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  อุ้ยขอบคุณครับขอบคุณขอบคุณโอ้โหเพื่อนคนนี้มาเร็วมากครับมาเร็วมาก เนี่ยครับประมาณนี้เนาะ ได้ไหมได้นะสำหรับตัวผมเองผมมองว่าโอเคเลยนะครับ กราฟิกสวยโดยรวมตัวละครชัดสวยงามดีครับแต่ว่าติตรง ลำโพงแล้วกันลำโพงเนี่ยเสียงเบาไปนิดนึงนะถ้าไม่ได้ใส่หูฟังเล่นนะครับแล้วก็เวลาเราอยู่ในที่แบบ อยู่ในตัวอาคารอย่างเงี้ยไปฟาร์มของผมว่าจอมืดไปนิดนึง ตัวแสงหน้าจอเนี่ยผมปรับเกือบจะสุดแล้วนะครับถ้าปรับสุดเนี่ยก็คงน่าจะดีกว่านี้ ตัวแสงหน้าจอ drop ไปนิดนึงครับ drop ไปนิดนึงมีประมาณนี้แล้วกันแต่ถ้าในเรื่องความแรงเนี่ยโอ้โหหายห่วงครับ CPU ตัวแรง ทัชเนี่ยทัชดีครับทัชดี ท้องฟ้าสวยครับอาคารก็โอเคดี สีก็อาจจะไม่ได้สดจ๋าเลยนะครับแต่ว่ามันดูแบบยังไงครับดูเนียนตาเนาะ ดูสบายตาดีครับเล่นไปนานๆแล้วไม่ล้าสายตาครับในเรื่องตัวสีสันของเขานะ ความร้อนเป็นไงบ้างเล่นมาได้สักพักแล้วความร้อนก็ อุ่นๆมือครับไม่ได้น่ากลัวน่าตกใจครับถามว่ามีไหมมีในระดับหนึ่งก็ให้รู้ว่าเอ้ยเล่นเกมอยู่นะอย่างเงี้ยไม่ได้อยู่ในระดับที่แบบจีน่ากลัวน่าตกใจครับ ความร้อนโอเคดีเพราะว่าตัวกราฟิกอย่าลืมนะครับว่าเราปรับสุดทุกอย่างเลยเนาะ ปรับสุดทุกอย่างเลย โอเคครับผม ก็เล่นไปจนตายเรียบร้อยแล้วนะครับ เป็นยังไงบ้างสำหรับเจ้า Infinix HOT12 เล่นเกม Free Fire นะครับ ต้องบอกว่าประทับใจครับ ประทับใจนะ แต่ว่ามีสิ่งพิจารณาแล้วกันเนาะ จอไม่เต็มนะครับ แล้วก็เวลาอยู่ในที่มืดเนี่ย ตัวหน้าจอเขาจะสว่างน้อยไปนิดนึง ลำโพงเบาไปนิดนึงครับ แต่ว่าแน่นอนคอ Free Fire เนี่ยก็คงต้องใส่หูฟังเล่นอันนี้ก็น่าจะไม่ใช่ปัญหาเนาะ อื่นๆครับ ลื่นไหล smooth refresh rate สูง 90 Hz ก็โอเค touch ได้ติดมือดีครับ จอมีความลื่นไหลความ smooth ดี การแสดงผลก็ดูเนียนตาดูสบายตาดีครับ โอเค ไว้เจอกันคลิปหน้าครับผม คลิปนี้ลาไปแล้วครับ สวัสดีครับ